คลิปนี้กูขอแค่คืนก็พอพี่เอาตรง
เอาแค่คืนพอ
กูขอแค่คืน
ขอให้ได้แสนสองเราคืนมา
เอาแค่นั้น
แค่นั้นครับ
ก็คือถ้าถ้าหมื่นดอลคือคืนทุนกับกำไรนิดหน่อย
ใช่
พอมึงว่ามีโอกาสทำได้ไหมพี่
มีโอกาสทำได้ถ้าแปะเลือกถูกฝั่ง
มึงเลือกบ้างได้ป่ะพี่ ช่วยกูหน่อยดิดวงกูช่วงนี้เลือกอะไรก็พังหมดตั้งแต่โลแล้วอะ
ดวงคุณ
พังหมดเลยอะ
คุณสร้างกล่องมาเดี๋ยวผมเลือกให้
โอเคได้ผมขอเป็น risk ล้วนนะพี่ high risk
ได้แต่อย่าลืมตอนนี้ ไม่แนะนำให้เล่นแต่ถ้าจะเล่นก็อย่าลืม Give Away และใส่โค้ด PDN ลุ้นดักก็ลอเมดูซ่า เอ็ม โฟร์ How แล้วก็ Butterfly Knife
ครับผมยัดเข้าไปด้วยผมผมไม่เอานี่ผมเอาสักกล่องพอนะเพราะว่าอยากได้แต้มหน่อย
เอามามามา
กูช่างแม่งเถอะวะผมเคยสัญญากับคนดูว่าอะไรวะพี่
ว่าอะไร
ว่ากูอยากพาเปิดอันนี้เพราะกูอยากได้ดักกะลอแต่ครั้งที่แล้วแม่งที่เปิดไปแม่งเสือกได้รูบี้ไง
เฮ้ยไปแล้วปาดมา เอาหมดเลยไหม
สิบกล่องคิดว่าไงพี่ชายมึงบอกกูเลย
มันมีอะไรกัน เกินเกินเยอะเกินเยอะเกินมองเลยเกินเยอะ
มองเล ไม่เป็นไร เรามองเลได้ห้าพัน
เฮ้ย
ห้าพันสอง
เอา มันก็เหลือแค่สามกล้องกันเลย
เราก็มอง
ก็ไม่มองเลยดิ
เราก็มองเลออกนะ แค่นี้พอมองเลห้าพันสองหนึ่ง
อ่ะ สามสาม
เสียวใจเย็นพี่เสียวคิดว่าไงมึงว่ามันยังมันยังมังกรอยู่มึงคิดว่า
ชอบอะไร กูกูไม่อยากดื้อมังกร
ฮะ
กู
มึงตามลายมังกรเหรอ
ต้องตามลายมังกร
เพราะมังกรอยู่
ใช่
ล่าสุดมันก็มันก็โชคดี
โชคดี
เราก็ต้องมังกรตามมัน
ผมว่างั้น S โฮ ไซโกนาเกตเฮีย สวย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 
ดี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 
ดูหมิ่นดูแคลน จากไป
แล้วก็รอแล้วก็รอ
ไปหากินต่างแดนต้องอะไรแสนต้องจำต้องพากบ้านมามีดมาดิ
โอ้ยทำมันรูบี้นะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย เฮียแม่รูบี้ขี้เรากระจายนะมึง
ห้ามให้มันรูบี้กับ
มีดหน่อยมีดหน่อยสัตว์มีดหน่อย
แกมมาเอมิเรตอะเดอะปิ้นเนาะโอ้
โอ้โหเฮียเอ้ย
ย ไปดักกันรอ
มีดได้สัตว์มีดมาทางเราดิ
ดักกันรอทางเราจบ อือหือ
โอ้โห เฮียสามเก้า
ความเก้าสี่
มีดไม้สัตว์
เรามีด
เฮ้ยสามเล่มว่ะ
เราจะเบาอยู่เบามันมีดเล่มเบา
ไม่เป็นไรนะขอหนักๆอ่ะคุณแปดร้อยว่ะ ดีปะเนี่ย
ไม่ไม่อะไรไม่อะไร
เฮ้ยเราดีกว่ามันหน่อย
เอมิเรตขอเขียวเข้าเขียวเราเข้าเราโอ้โห
เฮียกองพันกอง โอ้โหเฮีย
โอ้โหไอสัตว์ของของมันเฟดพ่อมึงเรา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 ได้อยู่เราได้อยู่
ขอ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 งพันเจ็ดของพันเจ็ดไอ้สัตว์
เราเอมิเรตเอมิเรตขอร้องเราโอ้โหมันคารัมบิดไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันสลับปิงปองไอ้น่าเฮ้ย
อยู่ๆแม่งสลับไอ้สัตว์
ขอแค่คืนน่ะอีกูขอแค่คืนน่ะ
เฮียไม่ใช่ตังเกแล้ว
ตังกู
ใช่ตังกูตังกู
กู
ตังกู
ไม่กูขอแค่คืนน่ะมันไม่ได้อ่ะเฮีย กูขอแค่เอาคืนกูจะเอาแค่คืนกูไม่ได้อยากกำไร
โคตรเซ็งเลย
คนละแปดพันอ่ะเกือบคืนเลยอ่ะอี
ทำไงวะเนี่ย
ต้องสู้อ่ะมีทางเดียวอี สู้คืนก่อน ต้องคืนก่อน
เป็นโชคร้ายอ่ะ
ใช่ใช่
เอาลองดู
เชียร์มันเชียร์มัน
เชียร์
เผื่อเรามีโอกาสได้แบบหมื่นแตกหมื่นดันแตกมันต้องให้มันหมื่นดันแตกไว้
ไหนมันมาแตกไว้สัก
อย่างน้อยให้มันมีดอ่ะ
ต้องเอาทุกอนูต้องเอาทุกอนูก่อนตอนนี้
มันต้องมีดโหดอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือมันนำมันนำสวยสวย โอ้โห
มีด มีดมาละไอ้สัสเริ่มน่าเกลียดละ
กูอยากให้มันอยู่ฝั่งมันอ่ะกูอยากกูอยากให้ได้อยู่ฝั่งมัน
อืมโอ้โห
โอ้โห
เฮียใส่กิดนากาเลยสัส
กูว่ามันล็อกแล้วว่ะพี่
ไม่ใช่หมูล็อกหรอก
มันหมูล็อกประดาถ้ำไปแล้ว
แต่ตอนเราแดกมันก็แดกได้เยอะเราต้องเลือกฝั่งให้ถูก แต่พี่เลือกผิดเพราะพี่แบบคิดว่ามันยังไหลอยู่ไง เพราะมีคนเคยบอกว่า
อุ้ยถ้ามันไหวมานะถ้ามันสปอร์ตโกฟมันนะอี
อย่าสวนมังกรพี่จะไปฝังใจกับคำว่าอย่าสวนมังกรเนี่ย
โอ้โห
แม่งโกบละสัตว์หมดเลย
มันเอาหมดตูดเลย
เกลียดเลยสัตว์
กูสี่ร้อยถ้าได้มาได้เล่นต่ออีก
ฝากเลยมั้ยล่ะ
ต้องพักก่อนอะ
ต้องพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ถ้าเล่นก็เล่นได้แค่สี่ห้าหมื่น
ไปตัดพงตัดผมก้นนงก้นหนวดก็ค่อยกลับมาเจอกันดีกว่า
มีอะไรอยากจะบอกเด็กๆที่ ดูอยู่ทางบ้านบ้างไหมที่แบบบางคนเขาติดอย่างเงี้ย
ก็เหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกต้นคลิปทุกคลิปว่าไม่แนะนำให้เล่นเด็กๆเยาวชนเล่นไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่
คุณต้องอายุเกินสิบแปดแล้วคุณต้องมีพาสปอร์ตยืนยันหลายๆอย่าง
ยาก ยาก มันยากมันยาก
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณอายุสิบแปดคุณจะมาเล่นได้เลยมันไม่ขนาดผมยังยังเล่นไม่ได้เลยตัวผมเองอ่ะ อ้าวจริงผมไม่มีรหัสเล่นนะ
จริงทำยากนะเขาจะเล่นทีเนี่ย
เพราะว่าถ้าผมผมมีรหัสเล่นป่านนี้คอมไม่แปะตรงที่อยู่ข้างหน้านี้ผมขายไว้แล้ว
โอ้โหโอเคต้องได้บ้างสิพี่อาจจะอาจอาจจะแบบว่าได้เพิ่มก็ได้ไง
ขายหมด อืมใช่
อาจจะได้เพิ่มก็ได้เดี๋ยว
ชีวิตสดใสใจต้องสู้เว้ยอย่าลืม ฝากช่อง PDNgam สองด้วย แล้วก็ช่องแป๊ะดูดแหนมช่องหลัก ฝากน้องเทพไทยด้วย
สำหรับใครยังไม่รู้จะขายมีดที่ไหนนะครับสามารถติดต่อน้องเทพไทยนั่นเองครับผมนะหรือว่าน้องโอมมี่นะครับผมนะเขารับบริการกลางฝากขายมีดด้วยในราคาที่โคตรจะดีเลยครับผมนะนี่ก็คือเป็นกลุ่มนะครับผมนะกลุ่ม ซี โอ กลุ่มสำรองนะครับผมนะเพราะกลุ่มหลักเนี่ยได้บินไปเลยมีกลุ่มนี้ขึ้นมาครับผมนะสามารถที่จะมาขายของหรือว่าสอบถามน้องเทพได้เลยเนาะเออน้องเทพตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับผมนะเออให้ราคาดีมากเลยนะครับผมนี่เห็นไหมอย่าลืมอ่านกฎกันด้วยถ้าหากว่าไม่อยากจะถูกเกลียนเนี่ยก็กลางกับน้องเทพก็ได้จบๆเลยนะอันนี้เออยังตึงเลยเนี่ยคนก็ขายกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลยเนาะถ้าสนใจก็กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะกับน้องเทพไทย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 
ฝากโอมหน่อยกันโอมมี่นะโอมมี่เขารับเอ่อรับมีดในราคาที่แบบดีมาก
มีมี เออ ดีมากดีมากให้เรทดีผ่านกลางดีไม่ตุกติก
เออ ผ่านผ่านกลางเขาได้ด้วย
ปลอดภัย
คือง่ายๆแล้วเขาถามรับปรึกษาฟรีด้วยถ้าจะถามเกี่ยวกับข้อมูลมีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีกั๊กคนนี้ไม่มีกั๊กอยู่แล้ว
อืมอืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่เคยทักไปปรึกษาแล้ว
ไม่มีเหลี่ยมอยู่แล้ว
เคยทักไปปรึกษารอบแล้ว
อ๋อเคยทักไปปรึกษาก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ซี เอส จี โอ
เรื่องเด็กเอ็นเอาคนไหนดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยคน
พี่ถามว่าคนไหนแบบ หลวมสุด
อ่ะเรื่องนี้เขาก็รับปรึกษา
รับปรึกษา
แล้วเมียเขาไม่ว่าเหรอเมียน้องโอมอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่ได้เอาบัวเองกับปรึกษาเฉยว่าคนไหนดูดูหน้าที่ว่าคนไหนหลวมสุด
อ๋อ คิดว่าคนไหนนี่หลวมสุด
เพราะผมจะเอาคนที่หลวมที่สุด
เพราะอะไรครับ
ถ้ายิ่งหลวมยิ่งเป็นงานแสดงว่าโดนมาหนักโดน
ประสบการณ์ดี
โดนกระหน่ำมาหนัก
เอาจริงกูจะเซ็งจะเครียดก็เครียดไม่สุดนะครับเพราะว่าต้องมากังวลกับหลวมเนี่ย
ไอ้ ไอ้ไอ้หมื่นสามที่ได้มาแม่งหมดเกลี้ยงเลยนะตอนนั้น
ก็คือต้องรอเจ็ดวันแต่กูเทรดได้เดี๋ยวกูเอาจากบิตครับถอนมาฝากต่อเลย
เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มึงถอน เอ ดี เอ กูออกมาด้วยเดี๋ยวกูจะร่วมด้วย
เอ ดี เอ พี่เหรอ
อืม
โอเคได้ เอ ดี เอ
เอ ดี เอ
จัดไป โอเคของกูเอา Ethereum ตอนนี้ใกล้หมดละ เหลืออยู่สิบหกเหลืออยู่สิบหกเหรียญ
ไม่ต้องห่วงในไทเทเนียมกูยังมีอยู่
ไทเทเนียมนี่คือเวใช่ไหม
ใช่
ไอ้ชนะได้ชนะชนะได้ ไอ้สัตว์เลย
ข้างหน้าเปิดเพลงยักษ์ไหล
ยักษ์ไหลยักษ์ไหลได้ยักษ์เล็ก
ยักษ์ไหล อย่าไปเครียดมัน
ชีวิตไม่ทิ้งกันวิ่งกันไปเว้ย
เดี๋ยวก็ดี
เจอกันท่านผู้ชมขอคนละไลค์ด้วยกำลังใจสวัสดีครับ
กด subscribe ทุกห้องเลยสวัสดีครับ
หมดแรงเลยสัตว์